สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาพูดกันถึงเรื่องตัวหน้าต่างนั้นเป็น Single Lock หรือเป็น Multipoint Lock นะคะเรามาเข้าใจกันละทีละประเด็น Single Lock ก็คือการล็อกเดียวการล็อกจุดเดียวเนี่ยจริงๆมีหลายแบบมากเลยล็อกจุดเดียวที่กลางบานนะคะก็จะเป็นสไตล์ของนวัตกรรมญี่ปุ่นอย่างเช่นแบรนด์ Tostem แบรนด์ วาย เค เค เขาจะใช้ตัวมือจับที่เป็นลักษณะเหมือนก้นหอยเนี่ยในการที่จะล็อกตรงกลางบานเป็นส่วนใหญ่นะแต่ถ้าเป็น Single Lock ที่เป็นลักษณะของตัวงานไทยทั่วไปหรือว่า Euro Profile หรือว่าต่างประเทศเนี่ยจะเป็นลักษณะถ้าเป็นบานเลื่อนก็จะเป็นมือจับฝังก็จะมีเดือยไปล็อกด้านข้างแค่หนึ่งจุดนั่นก็คือ single lock ถ้าเป็นบานประตูก็จะมีตลับล็อกมือจับนั้นก็คือจะมีตัวล็อกที่เป็นลิ้นไปล็อกด้านข้างก็เรียก single lock เหมือนกันเพราะฉะนั้น single lock ในแต่ละแบบนะคะก็จะขึ้นอยู่กับชนิดของตัวบานอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวบานกระทุ้งหรือบานเปิดเนี่ยเวลาเราพูดถึง single lock ก็คือการที่เราเอามือจับไปล็อกกับตัวเฟรมอันนั้นคือ single lock นะคะไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรในการที่จะไปยึดระหว่างเฟรมตัวบานอันนั้นจะไม่เหมือนกันนี้กลับมาที่ multi point lock multi point lock เนี่ยจริงๆแล้วคือว่าคำว่า multi ก็คือมีมากกว่าหนึ่งเพราะว่าอย่างเช่นเราพูดถึงประตู multi point lock สำหรับประตูเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามีแค่สองประตูเนี่ยบางครั้งถ้าความสูงเกินสองเมตรสามเนี่ยควรจะใช้ multi point lock ที่มีสามจุดห้าจุดขึ้นไปเพราะฉะนั้น multi point lock ก็จะกี่จุดก็จะเป็นการอธิบายในอีกขั้นตอนหนึ่งส่วนกลับมาที่บานเลื่อนนะคะเลื่อนเนี่ยว่า multi point lock เนี่ยก็สามารถที่จะแยกได้เช่นเดียวกันกับประตู multi point lock คุณอยากได้เป็นสองจุดสามจุดหรือสี่จุดหรือห้าจุดขึ้นอยู่กับความกว้างความสูงของตัวบานหลักๆเราจะเน้นที่ความสูงนะคะความกว้างจะไม่ได้มีผลอะไรมากแต่เราจะเน้นที่ความสูงเป็นหลักซึ่งอันนี้จะเป็นนวัตกรรมส่วนใหญ่ของตัวงานที่เป็นงานยุโรปหรือว่างาน Euro Profile บ้านเราก็จะมีบ้างในบางแบรนด์ต้องพูดอย่างนี้นะคะอยู่กับว่าสุดท้ายแล้วทางบริษัทเนี่ยเอา Euro Profile ไทยเนี่ยไปใส่กับมือจับอะไรแต่ถ้าเราใส่มือจับกับทางบานเลื่อนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น multi point lock ที่มี สองถึงสาม จุดขึ้นไปนี่กลับมาที่ตัวบานกระทุ้ง multi point lock ของบานกระทุ้งเนี่ยมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือว่าว่า multi point lock คือการที่เราเลื่อนมือจับหนึ่งครั้งก็จะล็อกตั้งแต่ตรงกลางของมือจับด้านข้างของตัวเฟรมนะคะอันนี้คือ multi point lock เริ่มต้นแต่ถ้าเป็น multi point lock ของประเทศยุโรปนะเมื่อบานกว้างขึ้นสูงขึ้นนะคะการเลื่อนมือจับหนึ่งครั้งจะกลายเป็นล็อกตรงกลางล็อกข้างๆล็อกมุมข้างบนข้างล่างอันนี้ก็คือ multi point lock เหมือนกันหวังว่าคลิปนี้นะจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะระหว่าง single lock และ multi point lock นะคะความแตกต่างระหว่างการใช้ single lock multi point lock ของประตูบานเลื่อนหรือว่าบานกระทุ้งนะคะต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสามารถคอมเมนต์มาได้นะที่จะทำคลิปเพื่อตอบถามไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ